ตอน
เกิดอะไรขึ้นครับเกิดอะไรขึ้นครับเกิดอะไรขึ้นครับ
เครื่องบินค้างต้นไม้
มึงบินกันยังไงวะ
ของแท้ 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 เกี่ยวไหมล่ะ
เอาไงเอาไงอะ เอาไง
ของแท้
เอาไง
บิน ว่าจะไปห้ามว่าถามมันตกมา ของแท้ หมดสปอร์ตก็แบบนี้แหละ
ยังไงล่ะบินเก่งนะเก่งหนามึง
ของแท้ ปีนกันทั้งทีม
ชอบหาอะไรให้ตื่นเต้น
พี่รู้ไหมผมจะเข้าช็อตโดรนพอดีเมื่อคืน
เออ
กำลังจะตัดเข้าไปแบบเพิ่มเขียวหมดเลยอ่ะ หันกลับไปเรียบร้อย ของแท้ ไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนอะไรหรือเปล่าเราต้องออกมาเช็คก่อน
เอาเว้ย เต๋าเหรอ
กล้า ค่อยๆฟันนะค่อยๆฟันแหละจับออกงานน่ะลงมา
เกิดเหตุการณ์อิหยังครับ
เป็นครับ
อีกวันเนี่ย การผิดพลาดกับฝันแต่ไม่ฝันแต่ก็ไม่ได้ฝันนะครับเป็นเรื่องจริงนะ โอ้โหเรื่องจริงผ่านจอแล้วครับตอนนี้
เรื่องจริงความจอ
หนุ่มข้างคนหนึ่งนะครับกำลังปีนขึ้นไม้ต้นไปแล้วนะโอ้
ซื้อไหนซื้อไหนน่ะ
กำลังปีนขึ้นไม้ต้นไปแล้วนะ
ชื่อกล้าครับ กล้า
ว่าเป็นเรือหางเง่าได้ดิ
ฮะ
เราหาคนเรือหางเง่า
หนุ่มข้างหนึ่งท่านนะครับกำลัง
กำลังสิไม่เจรจาราคาเลย
หนึ่งข้างหนึ่งท่านกำลังปีน
ครับ บอ
ต้นไม้ขึ้นไปแล้วนะครับ
ทีมไหลครับทีมไทย
ไม่รู้ว่าจะขึ้นไปไง
ตอนนี้กำลังปีนต้นไม้
อย่าอย่า
ไม่รู้ว่าจะไปไม่รู้ว่าจะปีนขึ้นไปงานไหนบ้างนะครับ
เฮ้ยไปรอรับกันหน่อยดิเผื่อมันหล่น
ไอ้แองกี้มันรออยู่
ไม่ใช่ระวัง
หลายๆคนเลยไป
ระวังมีด
ฟาดเข้าไป
หลายๆคนเลยเผื่อมันหล่น
ไม่รู้ว่าจะปีนขึ้นไปงานไหนบ้างนะ
มีดเราจะหลุด
ว่างออกมาด้วย
โอ้ย
ฟันเลย
ใช้เครื่องบิน ลองมือนะระวังมือนะลุกขึ้นไปอีก
ลงมา
รอให้มันขึ้นไปอีก
ไหนอะโดน
เออนั่นแหละเอาไปฟันนะ
ไหนโดนอ่ะ
ฟันเลย
เอ๊ะยังเกาะเท่าไหร่เกาะ
ไป รับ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 โอ้ โอ้สุดยอดสุดยอดโอ้ย
ปวดเอารุ่นน้ำเขา
โอ้โอ้ยสุดยอดไอ้จี้ไอ้จี้ดีใจด้วยจับมือเจ็บไหมจับมือไหม เป็นไรบ้าง เป็นไรบ้างเป็นไรบ้างไม่เป็นไรไม่เป็นไรดีมากดีมากแองจี้ดีใจด้วยเว้ยให้ก่อนเลยเว้ยไม่โดนด่าแล้วเว้ย
เอาไปเช็คไป
จับได้พอดี
เอาไปเช็ค
เอ้ยไม่โดนด่าแล้วเว้ย
เปิดเครื่องเช็คเลย
ไม่เคยยัง
เพลงวัดโจ
ฮะ
วัดโจขึ้นตอนเพลงวัดโจด้วย
เฮ้ย
เสร็จ แกขึ้นได้สองเพลง
เออ
เขาก็บินมานี่สนะ
อ่ะบรรยากาศดี
ลมพัดมา
บรรยากาศเอาบรรยากาศ
เออ
มองบรรยากาศ
เดี๋ยวใจโดนเหรอยูทูบเบอร์บอก
เอาไกล
เฮ้ยลืมคนว่ะลืมคน
ไม่ได้เปิดโหมดอันนั้น
เป็นไงล่ะเก่งนักเก่งหนา
ของแท้
เลยขอ ไปให้ขอหยิบต้นไม้เลย
เขียว เขียวลืม
ปีปากมันนี่
ไม่ได้ตัดออกเกือบตัดออกแล้ว
เดี๋ยวเราสิตัดออกเห็นได้ เห็นได้เบิ่งในจอมอนิเตอร์
ไหน
โดนปีน
แองจี้กูอยู่ไหนล่ะแองจี้กู ไม่เป็นไรหรอกพี่ว่าไม่เป็นไร
มอเตอร์
ไม่เป็นไรหรอกอยู่ไหนวะ
เดี๋ยวให้มันมาเช็ค
ไม่เป็นไรหรอก ไม่เป็นไรหรอกใช่ปะ ไม่เป็นไรเห็นไหมเออดีขึ้นละบนไม่อะไรบนอะไรนะ ได้บนปะ
วันนี้ไม่ได้ขอด้วย
ฮะ
วันนี้ไม่ได้ขอด้วย
ไม่ได้บนใช่ปะ เป็นไง
ทุกวันขอ
มันลืมตัวหรือว่าไง
ทุกวันขอด้วย
ไม่ใช่ลืมตัวหรือว่าไง
ลืม
ไม่ใช่มันบินโดรนพี่เข้าใจนะที่พี่แบบบินแบบเหงื่อแตกซิกะเนี่ยแหละสาเหตุอย่างนี้แหละเพราะอย่างนี้แหละ คือบางครั้งเราจะเผลออะ
ไม่ได้เปิดหรอกมันมุมหลอกสายตา
มุมหลอกสายตาด้วยโอ้
เปิดโหมดสปอร์ตด้วย
เออเก่งนักเก่งหนาไงมึง เนี่ยผมบินโดรนเหงื่อแตกซิกอะ
ไม่ มันไม่ได้เปิดโหมดไอ้พวกกันชนกันอะไรไง
อืม
ก็สปอร์ตก็สปอร์ตเลยก็เหมือนรถอ่ะ
อืม
ถ้าเปิดก็เข้าเวทีไม่ได้อะมันเพิ่มเปขึ้นมาน่ะ
อืม ไอ้มันลงมายังวะเนี่ยมันลงมายังวะไอ้ไม่มีใครสนใจเลยว่ะ ไอ้พี่มารอรับแล้วเว้ย ขอบคุณมากนะครับ ไม่มีใครสนใจได้ของแล้วไม่มีใครสนใจเลย
ช่วยกัน
โอ้เนี่ยได้โดนแล้วไม่มีอะไรสนใจเลย
เออ อะไรวะมึงลืมน้องนุ่งได้ไงวะเนี่ย
เอางานมา
เออ
ครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรช่วย
โอ้ย
เขาก็เป็นกรรมการ
เป็นไงวะฟันไปจุ๊บแรกแล้วล่วงลงมา
สองจึ๊บ
สองจุ๊บด้วยนะ
เก่งมากเก่งมาก
เออเก่งมาก เก่งมาก
เจอกันนะคะ
เดี๋ยวขอร้องคนเดียว
คิดถึงแน่เลย
เอาวันเดียวเหรอ ไอ
แต่ก่อนมารับลามาเป็นสัญญาณเตือน
อะไรวะ อย่าลืมหาพี่แล้วส่งมาให้พี่
โอเค
จะได้จองเลยเพราะว่าได้รู้ไง โอเคให้กำลังใจน้องๆนะฮะจนกว่าไอ้ออฟมันจะหอมแก้มกูแล้วกูถึงจะเลี้ยงอเมซอนนะครับ ที่กูไม่เลี้ยงเพราะว่า มันเอาเค้กปาหน้ากูครับ
พูดไม่สุภาพ
อุ้ยเขาเป็นตัวของตัวพี่ไม่ได้เหรอ เอาหอมแก้มก่อนเร็ว
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เร็ว
ไม่ได้ไม่ได้
เร็วเร็ว
ไอ้ผู้ชายใครเขาหอมแก้มครับ
แม่พวกมึงก็ไม่ได้กินหรอกชาตินี้ไม่ได้กิน มึงอยากเค้กปาหน้ากูดีนะ ปกติ แองจี้เอ้ยเมื่อวานนี้เห็นเศร้าเลยแองจี้ ปกติครับไม่มีอะไรผิดพลาด นะกล้องปกติ ทุกอย่างดูโอเคหมดแล้ว อ่ะเป็นกำลังใจให้จูดี้นะครับขอบคุณทุกการติดตามนะฮะพี่ไปก่อนนะครับ
ปีแรกของวัน
ปีแรกของวัน
<laughs> เรื่องสุดท้าย
<laughs>
ไม่ใช่ปีแรกสุดท้าย
เอายัง ส่วนท้าย
ครบ1 ปีนะมาถ่ายสาวน้อยครบ1 ปีวันนี้เลยนะ
ใช่ฮะ
ครบ1 ปีแล้วนะ
ครบ1 ปีโอ้โห
ฉลองครบ1 ปีเลยนะ
วันแรกคือวันไหน
วันที่หนึ่งเลยวันนี้เลย
เอาเหรอเอาวันนี้ฉลองครับแต่กูไม่ฉลองด้วยนะครับว่ามึงไม่หอมแก้มกูว้า เอาอยากลองดีอีกอยากลองดี อยากลองดีอีก โอเคคลิปนี้แค่นี้นะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีไปแล้วกลับแล้วนะกลับแล้วเดี๋ยวเจอกัน วันนี้พี่ไปทำงานกับบอสโจไงเลยไม่ได้มา แป๊บเดียว
วันนี้เข้าสำนักงาน
ไม่ใช่พี่ไปบ้านพี่แมนถ่ายงานออก9 โมงเช้านะครับ9 โมงเช้าคลิปสาวน้อยนะครับ แค่นี้นะครับสวัสดีครับ ไป